ตอนนี้กำลังกินจอยจุจอยจุกันอยู่ฮะนี่เลือดชัดๆเลย
น้องเอามาจากบาทเนี่ย โอ้
นี่เลือดชัดเลย
มาจะเด็ด
ดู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 มีคนกินนะครับ
ไปใจตะลุดนะ
มีคนกินนะ
อันพ่อในรู้น้ำสิบบาทนะ
มีคนกินนะครับ
พ่อในรู้น้ำสิบบาท
ไม่มีใครกินเลย
ตอนแรงดอก
จอยจุนะฮะตัวนี้เป็น หนังกำพร้า
ขึ้นบ้านหรอบ่ นั่งหุ่นบ่
เป็นหนังกำพร้านะ
ตะลุตะลุเท่าไหร่สามสิบบาทอ่ะ
แล้วอีกยี่สิบห้าบาทนั่นแหละ
ฮะ
เอามาสามสิบสี่สิบก็ได้
ยี่สิบก็ได้
เอาอีกห้าบาท
โอ้ให้ตรงอย่างเลยวะ
มันมีพอดี อันนี้ก็
อ๋อตอนนี้ตะกี้กินเขาเรียกจ่อยจุเป็นหนังกำพร้านะหนังกำพร้าสดๆเลยอ่ะ
ต้องขมสนอก
กินเนี่ย
โอ้แถวนี้จะหาผมใส่
หน้าตาก็ดีอะ
ต้องมาแถวกินว่างแถวว่างน้อยคุณ
ตอนนี้
หาผมแบบ
แถวอยุธยาแถว
คือน้ำจิ้มเจ้ามากโอ้สุด
เดี๋ยวคอยไป
ว่างน้อย
ยอดเลย
ซื้อเจ้าไม่ได้กินขมเก่าน่ะ
ไอ้แจ็ค แจ็คกิน
มันสีมันสีเข้ากันเลยกับซอยจูนบ่ว่า
เนื้อสดๆเลยวะ ไอ้แจ็คกินเนื้อสดๆเลยวะ
มันยัง มันบ่เข้ากัน
แถวเส้นบางหน้าตาเขา
แซ่บอยู่บ่ แซ่บ
สีเอา
อันนี้อันนี้กิน
ดีเอาอย่างไป
แบบเจ้ามาน่ะ
กินสดๆเลยอ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ขาย
ผมนะแบบนี้โอ้เข้ากัน
โอ้ตาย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  เนื้อสดๆใสๆเลยวะ
โรคจิตเนาะ อู้แต่แต่แต่ตายไป
ทำไมอร่อยจังเลยใช่ไหม
โอ้เมาผมกินอะไรดี <laughs> มองตรง
เอาดูพี่เอาเอาขึ้นมาอีก
เอาเดี๋ยว
หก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 มันจับยังไงหกหก
สับสนเลยเปิดไฟแล้วกันด้วย
หกหก
อันนี้มันเป็นไงเนี่ยมัน เอา
อืม
พอดีเอาเอา
อ่า
อีกทีตอนคุณกินของสดอ่ะคุณไม่เห็นซีดอย่างนี้เลยเอาซีดอยู่นะ
สดอะไรไม่มี
ฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นโอ้คิดไป โอ้ อ่าคลิปนี้มีชื่อว่า ลิบแก้วกินอะไรวะ
เปิดพิสดาร
เปิดพิสดาร นี่เขาเรียกชื่ออะไรวะเนี่ย
ผีปอบลิบแก้วของจริงว่างี้
ผีปอบลิบแก้วของจริงเออไปเอาเลยเนี่ยคลิปนี้ผีแปบของของ
ปอบปอบยังอายอ่ะ
ผีปอบของ ผีปอบลิบแก้วของจริง เดี๋ยวเสิร์ชหาได้เลยครับผีปอบ
เอเอเอ
ลิบแก้วของจริง
ของสดไอ้นั้นเนี่ยที่มัน ลงแล้วมันมันน่ะยิ่ง ยิ่งสดกว่านี้นะ อันนั้นมันหายใจได้นะ
ตัวนี้เป็นเนื้อสดๆครับเป็นเนื้อติดมันนิดนึงครับ น่าเท่าที่ดูน่าจะเป็นเนื้อหมูครับ เนื้อหมู
เนื้อวัวเนื้อวัว
อันนี้อันนี้อันนี้มันยังตายนะ
เนื้อวัว เนื้อวัว
ไอ้ของสดที่มัน
อืมมันดิ้นเลย
ลงลงลิ้นแล้วมันมันเนี่ยยิ่งมากยิ่ง
ดิ้นนะ โอ้พี่
อร่อยกว่านี้นะ
อืมดิ้นไม่อะไรร่อนอีก
พี่พี่วันพี่วันเลทอาร์แล้วไม่ไม่ไม่เดี๋ยวดันเดี๋ยวขึ้น YouTube ไม่ได้
บอกปุ๊บพี่วัดเลียปากปั๊บเลย
เจอผีปอบลิบแก้วว่างี้
ผีปอบลิบแก้ว
ยังอ่ะ
ผีปอบลิบแก้วชะอม
ฮะ
ผีปอบ
เมื่อแตกแล้วบ่อมดูป่ะเนี่ย
อืม
ผีปอบผีปอบโผล่ที่ลิฟที่คอนโดลิฟแก้ว
ผีปอบโผล่ที่คอนโดลิบแก้ว
อืม
โอ้โหกินกันสดๆเลย
เดี๋ยวเจอข่าวสดนะ
อืม